วิโรจน์ชวนสรยุทธ์กรี๊ดออกมา ลั่น เห็นคนทุจริตออกมาดิ้นมันฟินมากๆ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล มาพูดคุยในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอกับสรยุทธ์ สุทัศน์จินดา ถึงประเด็นร้อนแรงหลังเจ้าตัวออกมาออกโรงแฉเรื่องส่วยสติกเกอร์ ส่วยทางหลวง ที่บรรดารถบรรทุกติดสติกเกอร์รูปกระต่าย พระจันทร์ เป็นสัญลักษณ์ที่รู้กันกับเจ้าหน้าที่ เวลาต้องเจอด่านตรวจด่านชั่งน้ำหนัก หากคันไหนติดสติกเกอร์นี้แปลว่าจ่ายส่วยแล้วผ่านตลอด นายวิโรจน์บอกว่าหลังออกมาแฉเรื่องนี้ มีคน แคปแชทในไลน์มาให้ดูว่ามีคนทุรนทุรายดิ้นรน สั่งให้รถทุกคันแกะสติกเกอร์นี้ออก พยายามจะเอาตัวรอด มีสายปริศนาพยายามโทรเคลียร์ ซึ่งตนฟังแล้วไม่มีเหตุผลก็ตัดสายไป เวลาเห็นคนพวกนี้ดิ้นรนมากๆ ตนฟินมากๆ มีความสุข สารเอนโดรฟินในร่างกายมันหลั่ง อยากให้ทุกคนมาร่วมกรี๊ดออกมา เพราะมันฟินจริงๆ สรยุทธ์ยังบอกว่ามีการไปเปรียบเปรยวิโรจน์ว่าเป็นอุกกาบาต เพราะพุ่งชนทุกอย่าง แต่จริงๆตนมองว่าเขาเป็นดาวเคราะห์น้อยมากกว่า ดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่กว่าอุกกาบาตเยอะ ถ้าเวลามันพุ่งชนสักที ไม่ได้เป็นแค่วงระยะแคบๆ แต่มันเละกันหมด ซึ่งวิโรจน์ก็พยักหน้าเห็นด้วย และยังบอกว่าชั้นบรรยากาศก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เมื่อถูกถามว่าออกมาแฉแบบนี้กลัวหรือไม่ วิโรจน์บอกว่าไม่ ไม่อยากให้ทุกคนกังวลว่าคนพูดความจริงแล้วจะต้องกลัวถูกทำร้ายถูกอุ้มถูกเก็บ ตอนนี้คนที่กลัวควรจะเป็นพวกที่ทำผิด เพราะถ้าผมเป็นอะไรไปคนที่น่าสงสัยที่สุดคือพวกนั้น อยากฝากถึงแฟนๆ ต่อจากนี้เปลี่ยนจากคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงนะ ระวังตัวด้วยนะมาเป็นคอมเมนต์ว่าถ้าวิโรจน์หรือพรรคก้าวไกลเป็นอะไรไปมึงเจอกู เพราะตนเชื่อว่าประชาชนนี่แหละคือผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่จะช่วยปกครอง คุ้มครองให้ตนได้ทำหน้าที่อย่างปลอดภัย ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ไซแอมนิวส์ ดอท คอม